ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคอนเทนต์ซึ่งอย่าเรียกว่ามันเป็นคอนเทนต์เลยดีกว่านะครับเรียกว่าไม่มีคลิปจะลงนะหาเรื่องลงนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาย้อมผมกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆเห็นผมเนี่ยสีมันจะออกน้ำตาลน้ำตาลดำๆหน่อยนะครับพอดีผมย้อมสีน้ำตาลไปเป็นชาติแล้วตัดผมไปมันก็ไม่ออกสักทีนะผมวันนี้นะฮะเราจะมาย้อมสีผมกันนะผมซึ่งสีจะเป็นสีอะไรเนี่ยปกคลิปเรายังไม่บอกนะครับผมเราจะมาเซอร์ไพรส์กันในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปซื้อแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้โอ้น่าจะได้อยู่มั้งครับเราซื้ออุปกรณ์มาทำที่ห้องนะครับผมคือมันถูกมากเลยนะนะครับผมถ้าเราไปจ้างร้านทำนี่แม่งเป็นพันนะครับผมแต่ว่าถ้าเราทำเองเนี่ยแม่งโคตรถูกเลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะซื้อสีอะไรมาเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมเอาไว้เจอกันครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะไปซื้อนะครับผมที่ย้อมผมนะฮะน่าจะต้องซื้อแบบพวกอุปกรณ์ด้วยนะครับผมแบบว่าไอ้อะไรวะไอ้ที่มันเป็นชามเอาไว้ตักนะครับผมแล้วก็ตัวหวีเอามาทำนะฮะตอนนี้ก็โอ้โห6 โมงจะทุ่มแล้วนะฮะไปรีบไปดีกว่า อ่ะตอนนี้เนี่ยเราก็ซื้อของมาย้อมผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งมีอยู่3ตัวนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันบนห้องนะครับว่ามีอะไรเพราะว่าตรงนี้เนี่ยแสงไฟมันไม่ค่อยโอเคนะครับผมไป ในห้องเราตอนนี้เฮ้ยมีสาวด้วย <laughs> ตื่นเต้นจังเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะครับอย่างแรกก็คือตัวย้อมนั่นแหละนะครับสีเขียววันนี้ผมเราจะมาย้อมแบบสีเขียวกันเลยกล้องไม่โฟกัสโอเคนะครับผมตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ65 บาทนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับจะมีถ้วยแล้วก็มีตัวหวีมีถุงมือให้นะฮะมีกิ๊บด้วยนะครับผมสำหรับคนผมยาวนะครับผมอันนี้ประมาณ25 บาทนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวกัดผมนะครับผมให้สีมันสว่างสว่างหน่อยนะครับผมก็โดยรวมนะครับน่าจะประมาณสัก130-140 บาทนะครับผมถือว่าถูกมากเลยซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะให้เพื่อนบาสเราย้อมให้นี่เพื่อนบาสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคนะครับผมไปเราจะเป็นยังไงโหกูเหนื่อยมากเลยเนี่ยโหไปซื้อมาตั้งนานนะร้านเกือบปิดแล้วนะเพื่อนๆโคตรเซ็งเลยแหล่งมั่วสุม บาส
ฮะ
เซฮาย
ไฮ
<laughs> ทำอะไรกันเนี่ย
ทำงานสิคะโปรเจกต์จบค่ะ
โอ้โหมีปล่อยผมวะ
สลิดไหม
ถ้าพ่อมาดูทำไงเนี่ย
เฮียอย่าบอกแม่กู
<laughs> ไอ้เมี่ยงทำอะไรอ่ะ
เล่น game ครับเดี๋ยวอ๋อ
อ๋อ ก่อนอื่นเลยนะฮะเราจะต้องทำการฟอกสีผมนะครับผมหรือว่ากัดผมนั่นเองอันนี้คือฟอกสีผมล้วนๆเลยนะแล้วผมก็มี มันเหมือนกระทะเลยแต่ว่ามันคืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเราก็ทำการ กูทำให้ดูเลยดีกว่าง่ายดีมา ไอ้นี่นะฮะมันเป็นผงสำหรับทำสีสว่างจัดนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขียวมันสว่างจัดไหมนะ เข้าปากไม่ได้นะครับน้องๆไม่ เหี้ย นี่เราเทลงมาในนี้ นี่อุ้ยเหมือนผงซักฟอกเลยว่ะ เหมือนมากนะฮะอ่ะปั๊บแล้วก็ไอ้อันนี้มันเป็น เหมือนเป็นเมือกเมือกหน่อย มันจะแบบเอาไว้นี่เราเทลงไป เห็นปะ เห็นป่ะ มึงอยาก
เห็น
มันต้องมีการสื่อสารไม่ใช่การสื่อสารทางเดียว แล้วเราก็ต้องคนซึ่งคำถามของผมก็คือว่าเราจะใช้อะไรคนล่ะ มึงคิดว่าเราใช้อะไรคนดีวะเพื่อน
มือ
เฮ้ยพ่อมึงห้ามโดนมือไอ้สัตว์
มึงก็เอาถุงมือคนคน
เฮ้ยแล้วมันก็
ใช้ลิงใช้ลิง
ทุย เราก็งี้เลยอู้เหมือนแบบเวลาเรากวนไข่ครับน้องๆปั๊บอุ้ย
เฮีย
เพื่อนๆเคยกินไข่หรือเปล่าครับผมชอบมากเลยนะคนแต่ปกติผมไม่เคยเห็นมันเป็นสีอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะทำการลงไอ้เจ้านี่นะครับแต่ก่อนอื่นนะเราจะต้องทำการสระผมก่อนนะครับแล้วก็ทำผมให้มันหมาดนิดนึงนะคือพอดีผมย้อมผมบ่อยนะนานๆทีผมจะไปย้อมร้านนะครับเพราะย้อมร้านแม่งแพง
ให้กูทำเลยเหรอ
อย่าให้โดนตานะไอ้สัตว์บอดนะเว้ย
ยังไงอะเอาไงนะไอ้เหี้ยเอ้ยครั้งแรกของกูงี้เหรอ
เหรอวะอย่างเงี้ยเหรอวะ
ไอ้สัตว์กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
กูไม่เคยใช้อย่างเงี้ยกูเคยใช้แต่แปรงอ่ะเอ้ยกูเคยใช้แต่ถุงมือ
กูว่าผมมึงไม่เท่ากันแน่สีอะ
กูว่ามึงควรจะเอาขึ้นนะเพื่อนมึงไม่ควรจะเอาลงอย่างเงี้ย
เหรอ
ชิบหาย
อย่างงี้เหรอ
มึง หาเรื่องใส่ตัวแท้เลยเพื่อนเอ้ย
กูบอกแล้วว่ากูทำไม่เป็น
กูก็รู้ อะไรอะ อะไร
มึงใส่กันไว้
กันไว้อ่ะ
เออ
ไม่จริงดิ
เออ
มันไอ้เพื่อนไม่กลัวหรอไอ้สัตว์กูกลัวแสบ
เฮ้ย
โคตรแสบเลยไอ้เฮียเนี่ยอุ้ยมีสาวมาด้วยครับ อิจฉาพี่ไหมครับน้อง
ไอสัตว์โคตรยากเลยไอ้เหี้ยย้อมผมเหี้ยเนี่ย
นี่ว่าผมกูสั้นแล้วนะมึงเอาตรงอื่นด้วยนะสัตว์มึงอย่ามัวแต่ตรงกลางนะ
เอ้ยเท่ยังไงสแวักสแวัก
ไว้พ่อมึง เฮีย
เยี่ยมมากจังเลยแต่จะมีแบบเขาเรียกมีไล่เฉดสีให้นบานเนาะ
โหไอ้สัตว์
เออใช่ไหม
ว่ารอบนี้เป็นบันเทิงแน่เลย
ว่าสีไม่เท่า
มันไม่เท่าอยู่แล้วกูก็ไม่เคยทำเท่ากันอ่ะ
ใช่ เอาตรงจอนไหม
เอาที่มึงกูยอมทั้งหัว
เออมึงก็หวีตามภาษากันแหละมันจะได้โคย
อะไรนะ
คุยคุย
จะได้ทั่วถึงค่อยๆมาทั่วถึง
คุยคุย
ขำเหี้ยอะไร
เหี้ยเหมือนเล่นเหี้ยอะไรทุกอย่างอยู่
ตอนนี้เราก็ทำการลงน้ำยาลงบนหัวแล้วสังเกตว่าสีผมมันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนิดนึงนะครับมันจะออกสีแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับผมคือสุดสุดสุดของไอ้น้ำยาตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ผมเป็นสีขาวนะครับผมซึ่งผมว่าเราไม่น่าจะรอได้ถึงขนาดนั้นแล้วก็เพื่อนผมไม่น่าจะโปรขนาดที่จะทำให้มันสีขาวได้ <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวรอแล้วกันโอเคบ๊ายบายครับเย้ สำหรับการย้อมผมงบน้อยนะครับผมแนะนำว่าเราควรจะมีถุงแบบนี้อันที่มันใหญ่ๆอ่ะใหญ่พอที่จะครอบหัวเราไปได้ทั้งหัวเนี่ยนะฮะครอบไว้นะครับผมมันจะเหมือนเป็นการอบอ่ะมันสีมันจะเปลี่ยนเร็วอ่ะเนี่ยอ่ะ เพื่อนๆดูเห็นโอ้โหนี่มาแล้ววัยรุ่นเมกาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึงแล้วกันนะครับผมตอนนี้เราน่าจะทำไปแล้วประมาณ2ชั่วโมงกว่าสระผมเรียบร้อยแล้วนะฮะสังเกตว่าตอนนี้นี่หัวทองเลยทีเดียวนะครับผมเพื่อนบาสย้อมให้ดีมากเลยนะโอ้โหมันจะมีความขอบขอบนิดนึงไอ้ฝั่งเนี้ยไม่เท่าไหร่ไอ้ฝั่งนี้เนี่ยโอ้โหดำมาเลยสุดยอด
มีไล่เฉด
เขาเรียกว่ามือใหม่
โอ้มือใหม่
มีไล่เฉดสีด้วยว่ะ
ไล่เฉดสีอ๋อ
เออ มันเลยแค่ฉัน
ก็ถือว่าโอเคนะข้างบนแต่ข้างบนสีมันก็แอบเข้มๆก็ปกติแหละนะครับเราใช้แค่อันเดียวนะฮะเดี๋ยวเราจะลงสีกันแล้วนะฮะสีมันจะออกมาเขียวได้ใจหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นสีเขียวมืดๆอันนี้ต้องมาดูกันเขาจะมี2ตัวนะครับผมก็เป็นน้ำยา ที่มันจะคล้ายๆกันที่แล้วเลยนะครับขวดนี้นะครับผมจะเหมือนกันเลยเนี่ยผมแนะนำว่าเราจะต้องบีบมันให้ค่อนข้างที่จะหมดนิดนึง
เหมือนเส้นราเมงเลย
ไอ้เหี้ยมันมีเหลืองสีมันก็จะ แบบว่า ถ้าน้องๆไม่คิดลึกเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรนะแต่มันดูมันจะเยอะกว่าคราวที่แล้วเนาะไอเนี้ยเนาะ ดูเยอะกว่าที่แล้วเยอะเลยจากนั้นเราก็คนโอ้โหสีแบบเหี้ยผมไม่ชอบเลยสีแม่งเหี้ยมากเลยว่ะ
เฮีย เฮียขี้
ไอ้เหี้ยขออภัยสำหรับน้องๆที่โอ้ ไอ้เหี้ย
กูนึกว่าเนสเล่ซีรีแลค อาหารเด็กอะ
มันก็จะคล้ายๆกับพวกเอาจริงๆนี่มันเหมือนมัสตาร์ดเลยว่ะโอเคผมว่าเราน่าจะพร้อมลงหัวกันแล้วล่ะโอ้แต่ว่า จำนวนไอ้นี่มันค่อนข้างเยอะนะผมว่าน่าจะแบบว่าน่าจะทั่วหัวอยู่และยิ่งหัวเราเหลืองแล้วด้วยเนี่ยสีมันจะติดดีมาก โอ้สีเขียวแล้วเนี่ยเห็นนะ ว่ะ
ไอ้เหี้ย
ออกโคตรไว ไอ้ที่นี่โคตร นี่แหละ
โอ้
อะไร ไอ้สามมึงหาเฮียอะไรเฮียหน้าสตีน
มึงเอายังไงทำยังไงทำยังไง
แบบกำมันบีบออกไปแบบ
เกาแล้วมีออกไปเกายังไงอย่างนี้เหรอเอานะมึงกลัวไปเรื่อยกว่าเดิม เอานะหนึ่งสองสามมับ
เหมือนขี้หมาอะไรสัตว์
อี
ไอ้เหี้ยไอ้สีแม่งขี้จริง
ปี3กับปี
โอ้ ไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เด็กเหี้ย
มันเยอะเกินไปแล้วนะ อีกอะ
โอ้โห และคือสีที่ ไอ้เหี้ยกูแขกแยงเลยไป พอละตอนนี้สภาพก็รอนะฮะมันจริงๆมันก็เขียวแล้วนะเอาจริงอ่ะ สามารถที่จะล้างออกได้เลยก็ยังได้เพราะสีมันจะติดเร็วมากนะครับเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห30-35 นาทีนะครับผมหรือจนกว่าจะได้สีที่ต้องการนะฮะตอนนี้เราก็ทิ้งไปยาวๆเลยนะครับเพื่อให้ได้ผลที่ดีกว่าผมก็ยังแนะนำนะครับที่เราใส่ถุงครอบนะครับมันจะได้ผลดีมากเลยเดี๋ยวผมล้างออกมาแล้วจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการสระผมเสร็จแล้วนะครับผมซึ่งแบบบางจุดตรงหัวเราเนี่ยนะครับมันจะมีแบบรอยของตัว ทำสีด้วยนะครับผมเนี่ยข้างนี้จะชัดเลยเนี่ยตรงหน้าผากนี่จะชัดมากนะครับผมตามแบบขอบๆอะไรเงี้ยเพราะว่า ตัวสีมันโดนไงสีนี่ก็จะเป็นสีออกเขียวๆนะครับเขียวน้ำเงินนะครับผมคือไม่รู้อะไรโดนใจนะแต่ก็คลิปต่อๆไปเนี่ยก็จะได้เห็นผมแบบดีๆกว่านี้นะครับผมกูขี้เกียจเป่าผมนะครับผมไม่มีที่เป่าผมเนี่ยต้องมานั่งสะบัดสะบัดจนกว่ามันจะเนี่ยคือแบบโอ้โหรีวิวความรู้สึกสิคือแม่งแสบมากเลยนะเพื่อนๆคือแบบมันแสบมากๆเลยนะฮะคือเช็ดผมตอนนี้นี่คือแบบ โคตรแสบเลยผมก็ต้องมานั่งแบบเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับแล้วก็เอาไว้เจอในคลิปต่อไปนะครับผมเพื่อนๆคิดว่าสีผมเนี้ยเหมาะกับผมไหมนะฮะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านใต้เลยนะครับผมก็ ผมแบบปิดเทอมอะไรแบบเนี้ยนะฮะก็ชอบย้อมผมนะครับไม่รู้เป็นความสุขเล็กๆนะครับผมนะโอเคเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ